สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่พิมพ์ก็มาตามตัวเลขไป เอฟ ซี แล้วเนาะค่ะเนาะมาหอดเฮือนแม่นมแล้วมื้อนี้แม่นมปิดร้านค่ะเมื่อยว่าซั่นเฒ่าเอ้ย ไปขุดมันว่าซั่นเมื่อยแห้ง หน้าซีดหน้าเหลืองอยู่นี่ว่าซั่น
หน้าซีดแต่มาเหลียวเบิ่งหน้าสิ
บ่เคยเฮ็ดเวียกจักเที่ยเนาะ
บ่เคยเฮ็ดเวียกก็ได้ไปเฮ็ด
เออบ่เคยเฮ็ดเวียกจักเที่ยไป
อืมบ่เป็นหยังดอกเฒ่างวดนี้เฮาถือสามตัวเข่งๆโลด
ก็ว่าโอ้ไปออกกำลังกายนำเขาก็น่าเขาว่าเจ้าบ่มีเวียกจะไปอั่น ขุดมันซอยข่อยเด้อเอียจะไปคอนที่แรกเขาบอกให้ไปคอน
จ้า
ไปคอยลำมันให้ข่อยเด้อเด้อว่าซั่นคอนแล้วเพิ่นก็ว่าโอ้กูขุดกันน่าเป็นตาขุดง่ายแท้ว่าซั่น
ได้จักรถเมื่อวานครับ
มัน เพิ่นได้สองรถแต่อีแตกเดียวละตันกว่า ก็ได้เพิ่นว่ามันมันขึ้นราคาสองบาท
สองบาทสามสิบกว่า
สามสิบอืม
คนบ่เคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังมีแต่โศกแต่หมานตลอดมีแต่ค้าแต่ขายจ้าได้ไปขุดมันน้ำหนองว่าซั่นน้ำแม่หนมแม่หนอม
สามสิบ บ่เคยเฮ็ดเวียกจักเที่ย เออไปขุดมันซอยเพิ่น
หน้าเหลืองหมดเอฟ ซี เอ้ยเบิ่งโลด
เมียก็เมียโอ้บ่เคยเหงื่อบ่เคยออกปานโอ้อาบน้ำเนาะให้ผู้อาบน้ำ
ว่าเมื่อวานนี้แม่พิมพ์อันไลน์มาหาบ่บ่มีผู้รับไลน์พากันไปกลมันว่าซั่น
บ่เอาโทรศัพท์บ่เอาไป
เออ
อืม
เป็นหยังน้อบาดซั่นดอก
เมีย
อันมื้อแลงบ่ตรงก็เลยตอบไลน์ไปได้แล้วว่าซั่น
อืม
ได้แล้วเลขว่าซั่นฝันดีแล้วว่าซั่น
ฝันคืนวันพระ
อืมเจ้าค่ะแม่นมจะเว้าสู่ฟังเว้า เอฟ ซี ฟังแหน่เพิ่นถ่าเลขตัวอยู่เฒ่าเอ้ย
แต่ว่าก็ ฝันกับเป็นแนวทางเด้อเอฟ
จ้า
ซีเอ้ยถือบ่ถือก็อย่าว่ากัน
งวดนี้อย่าพากันแปล อย่าพา เอฟ ซี แปลหลายเด้อแม่นมเอ้ยพา เอฟซี
ฝันแต่ว่าก็ว่าฝันดีอยู่ล่ะฝันว่าแต่ไปเที่ยว
เอาคักๆแข็งๆจ้า
ไปเที่ยวงานวัดเพิ่นพาไปเที่ยวงานวัด ไปก็ไปพ้อ พระเจ้าจัดซุ้มไฟงามงามมีแต่ซุ้มงามๆมาซั่น
จ้า
เคียไฟก็เหลี่ยมยุบๆยับๆคืองานวัดล่ะงานวัดสมัยเฮาไปเที่ยวกัน
เขาเขาเป็นบ่าวเป็นสาวตะกี้
อืม นั่นล่ะเพิ่นละว่าโอ้ยตอนนั้นซุ้มนี่มางามแต่ว่าซั่นว่าพุ่นน่ะไฟเหลี่ยมยุบๆยับๆอยู่แบบจนอยู่หน้าเพิ่นเปิดเป็นต้นไม้มีนกหลายหลาย เกาะอยู่นำต้นไม้มีแต่ตัวงามๆในฝันน่ะเฮาว่าโอ้ยไทย ไปฝาก เอฟ ซี แม่พิมพ์กันนะว่าซั่นว่าว่าเออ
เด้อยังคือฮอด เอฟซี ใครอยู่เห็นตัวเลขพร้อมเตี้ย
เพราะว่าเพราะว่าเออโอ้ยถ่ายรูปเอาโทรศัพท์มาว่าซั่นเอานั่นน่ะนกมีแต่ตัวงามๆว่าซั่น ก็เลยถ่าย ถ่ายไปถ่ายมาก็เลี้ยวไปเห็นนั่นร้าน ตรงหน้าร้านเพิ่นประดับไฟไว้สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมบัดเลขเพิ่นแล่นไปแล่นมาเอ้า เลขเลี้ยวเห็นไปเพิ่นแม่นเจ็ดห้าหก
อืม
บัดนี้เพิ่นเขียนเขาเจ้าก็เขียนเลขสี่แปดไว้ข้างล่างแต่ว่าเลขเจ็ดห้าหกน่ะ อยู่แถวบนไฟแล่นอ้อมไปอ้อมมาแล่นวิบวับวิบวับตัวเลขก็แล่นอ้อมไปอ้อมมาว่าเอ้า เลขหยังมางามแถวซั่น บัดนี้พ่อใหญ่โตเลยว่าไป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 เที่ยวเบื่อไปเมียซั่น
อืม
เมียขึ้นรถตู้คันรถของเฮาน่ะเฮ้ยทะเบียนห้า
จ้าจ้า
ห้าหกห้าศูนย์น่ะ
อืม
ทะเบียนมาไปฮอดรถอีเห็นรถอีแต๊กเขาอืมพ่อใหญ่วัดนั่นล่ะขี่ไปกัน ว่าสิคว่ำ
จ้ะ
แล่นตัดหน้ารถตู้เฮาว่าซั่นแล่นตัดหน้าแล้วไปคว่ำอยู่หน้ารถเฮา วันนี้พ่อใหญ่โตแล้วว่าโอ้โอ้เฮาก็โอ้โอ้โอ้ก็สะดุ้งตื่น
อื
ฝันตัวเนี่ย
ม <laughs>
ฝันดีตัวคันว่าซั่น
ว่ามัน
ฝันดีอยู่เด้เนาะพระอุทิศเนาะ
ว่ามันเจ้าของ
ได้ไปเที่ยวเนาะ
ว่ามันอีหลีไหมว่ามัน
อืมเว้าในอีหลีแล้วมันก็
อืมว่ามันจริงว่ามันเรื่องจริงว่ามันเจ้าของมาฝันอืม
ห้องโอ้โอ้เลยว่าติแม่ผม
ว่าโอ้โอ้ซั่นว่าห้องน้ำรถรถมันสิคว่ำแหม
จ้ะ
รถตู้เฮาน่ะแต่ว่า ตื่นขึ้นมาโอ้
เอ้ามันสิความบ่แม่นเลขที่ความลงติ
ก็จังว่านี่ล่ะหกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน
อืม
<laughs> เฮาก็ยังมักหาเก้าอยู่เด้
เออ แต่ว่างวดนี้เด้อเอาแขนๆเด้ออย่าพา เอฟ ซี แปรเด้อเฮา พากันนิ่งจิตนิ่งๆตั้งจิตเพราะว่าเฮาทำบุญแล้วเนาะแม่นมเนาะเฮาไปยายเขาสากเขาหยังแล้ว
จั่งใดเฮาก็
จังได๋ก็ต้องมีโศก เอฟ ซีเอ้ยนี่ล่ะ
อืม โศกล่ะขอโศกเพิ่นมาคักๆโอ้
ขอโศกเพิ่นกะคากแฮงอึดแฮงอยากอยู่เฮาก็ได้โอ้ย
ย จังว่า
โศกให้มานี่เด้อแม่นมเอ้ย
ให้โศกให้หมานนำเพิ่นจักเทื่อเด้
เพิ่นกะทาแม่นมอยู่แม่นมอย่าแปรหลายตัวเด้อให้ เอฟ ซี เอาน้ำแขนๆอย่าไปว่าหลายตัวบัดนี้เอาคักๆเฮา
แม่นมแม่นมเพิ่นฝันดีแต่เด้ฝันดีแล้วจังซั่นได้ไปเที่ยว
แม่นมเราเป็นคนฝันดีฝันเฮี้ยงตลอดจ้า
อืม
เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้ไปเที่ยวจักเที่ยเนาะ
บ่ ตั้งแต่นี่มานี่
ช่วง
สองปีแล้วเฒ่า
ช่วงนี้ละก็สิ
ซ้ำกัน บ่ได้ไป
สองสอง
ได้ไปละคัน
ไสมาไหน
ปีแล้วบ่บ่บ่ได้ไปไสแต่กี้แต่กี้เราเคยไปไหว้อั่น
ได้เลขตัวนี้ คันมันออกตัวนี้ล่ะ
อั่นนครพนมเอ่อ
เออนั่นล่ะ
แม
พญานาคให
นครพนม่พญานาค
น
แล้วก็มุกดาหาร
ไงมุกดาหารที่เราไป
จ้า
ไอ้ไอ้พระไอ้หยังก็นครพนม
แม่น
พระอนันตนาคราช
นานาคราชที่เรา
จ้า
อนันตนาคราชน่ะ
ไปนั่นน่ะ
จ้า
เชื่อบ่เฒ่าเราไปไหว้น่ะสองพญานาคที่สองจังหวัดนี่เราไปไหว้เราดวงดีตลอดเลยปีนั้นเราถูกหวยแบบถูกไปยามใดถูกยามนั้น
โศก แม่น อืม
สมมุติว่าเราดวงเราลงสิเราก็ไปวัดมุกดาหารไปไอ้ไอ้พญานาคไอ้หยังพระพระปู่นาคราชศรีมุนินทร์นะเราไป
ชื่อวัดหยังก็ที่เฮาไปเฒ่าวัดมโนรมวัดภูมโนรม
อ่า วัดภูมโนรม
นั่นล่ะ
แล้วก็นั่นล่ะไปหาน้องยามใดต้องไปแวะไปสักการะเพิ่นไปไหว้
ศักดิ์สิทธิ์เด้อแม่พิมพ์ไปกับพระอุทิศ
เฮาเฮาเชื่อเฮาเชื่อเลย
ยอมรับเลย
ไปกลับมานี่โศกเขาตึงตึง
อืม มีโชคตลอดเราไปตอนนั้นเรากลับมาเราถูกหวย
นั่นล่ะ
ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ถูกถูกจนว่าเขาเจ้าเงิดน่ะ สามตัวหน้าสองตัวท้าย ถูกอะลอตเตอรี่ที่เราขายลอตเตอรี่ตอนนั้นเราขายเป็นแผงน่ะ
แม่น
สิบชุดเท่าเลขหน้าน่ะ
จ้า
ถูกได้จั่งใดสิบชุดน่ะเราไปรับอันเลขมาขายน่ะ ลอตเตอรี่น่ะโอ้ยเราว่าตอนนี้เราก็ได้แต่คิดเราไปบ่ได้เราก็
นะเบิดโรคเบิดภัยเฮาก็จั่งไป
นึกถึงเพิ่น อืม เราก็ว่าซั้นแหละ
โตก็ไปแล้วก็เป็นแนวทางให้เฮาไปคือกันเฮาก็ไปกับพระอุทิศเฮาก็โศกตลอด
โอ้ย นั่นล่ะ เพราะว่าโอ้นึกถึง
ถูกเทื่อละแสนสองแสนคือกันเฒ่า
กลับมาได้เงินแสนเข้ากระเป๋าเนาะเราก็ว่า
นั่นล่ะ เพราะว่าอยู่หันเพิ่นได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะเพิ่นแบบว่า ไปเขียน
แม่น
เขียนชื่อแล้วไปเพิ่นอีหยังไป
อา
ไปผูกใส่ผ้าแล้วก็ไปลอดท้องพญานาค
ผูกใส่ผ้าแดง
เออแล้วก็ไปลอดตามท้องเพิ่น
เนาะแม่นมเนาะ ไปลอดตามท้องมันแก้ดวงหม้องหันหม้องนี้เฮ็ดดีดีเนาะ
แม่น เพิ่นเฮ็ดดี
แต่ว่ามื้อนี้แม่นมก็ฝันได้เด้อฝาก เอฟ ซี เนี่ยเขียนให้แน่เฒ่า
เอาเขียนให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง
เป็นแนวทางเด้อ
นี่ล่ะค่ะ เอฟ ซี แม่นมเพิ่นฝัน ฝันว่าเห็นอันไฟวิบวับเอาแม่นมเว้าเลยวิบวับวิบวับเนาะ
จ้าฝันว่าเห็นไปเที่ยววัดงานวัด เห็นนี่ล่ะเลขสามตัวมันแล่นไปมาแล่นไฟอ้อมแล่นวิบวับวิบวับวิบวับแต่ว่าก็ให้เป็นแนวทางคือเก่านั่นล่ะ
จ้ะ จ้ะ
ฝาก เอฟ ซี
ให้เฮามีโชคมีลาภนำนี่เด้อบาด
เอ้า มันคือตรงกันแท้กับเลขพระอุทิศบัด
เพราะว่าเสี่ยวกับหมอเลขมันจะโตเดียวกัน
ฮะ
แต่ว่าอย่าพากันไปแปลไปหลายเด้อ
บ่ บ่ได้นัดกันเด้นี่เด้บ่ได้นัดกันเด้
นี่เพิ่นก็ฝันเห็นอีหลีจ้ะเพิ่นก็บ่ได้อัน
เอาล่ะ แถมก็มาฝันว่ารถซ้ำทะเบียนรถเจ้าของอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่พิมพ์จะไปถ่ายรถมาให้เบิ่งเด้ออันนี้แม่หนมฝันเนาะ
อืม
นี่ล่ะค่ะแม่พิมพ์ก็ได้มาตามตัวเลขให้ เอฟ ซี แล้วเด้อค่ะ เด้อมาหอ
พากันไปเที่ยว ไปเที่ยวล่ะคะกลับเป็นรถจนเขาเจ้าแล่นตัดหน้า ไปตรงแล้วหักพวงมาลัยลงทางแข้งแรงแงงลงหุ่นแล้วเราว่าห้องโอ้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 จน
อืม
หุ่นเลยสะดุ้งตื่นว่าโอ้เลขรถกูอีกแล้วเนาะ
อืมจังใดก็เอาให้ได้เด้อแม่หนุ่มเด้อ
แต่ว่าก็ก็ฝากฝากไว้เพราะว่ามันเคยออกแบบนี้
จ้า
แล้วก็ออกแบบนี้ตัวล่าง <laughs> มันเคยออกตัวล่างหาหกล่างแล้วก็หกหาศูนย์บน
จ้า ที่เฮาฝันนี่เฮาฝันวันพระใหญ่เลยแม่นบ่แม่หนุ่ม
เนี่ยเฮาฝันเมื่อฝัน
ไปทำบุญมาแล้วแม่นบ่
แม่นยามมื้อเช้าไปเฮ็ดบุญข้าวสากนั่นล่ะ
ยามมื้อแลงเฮาก็มาฝันบ่จ้ะ
อืมมานอนฝันเฮาก็ว่าโอ้ฝันคืนวันพระ สิบ่ได้สิบ่โศกอยู่บ่เฮาก็คิดในใจน่ะเนาะ
จ้าแสดงว่าเพิ่นให้โชคแล้วเนาะแม่หนุ่มเนาะ เจ็ดห้าหก ห้าหกห้าเก้านี่ล่ะค่ะ
แข้งใจดำแท้เนาะ
ฝันมื้อวันพระอันใหญ่เฮานั่นล่ะค่ะ
แข้งใจดำผู้อุทิศแท้เนาะ
แต่ว่าเลขเสี่ยวกับหมอนี่ตรงกันบ่ได้นัดมานี่ก็ซ้ำนี่คนนะคะเนาะ
มึงเที่ยวข่อยหน้าซีดหน้าเหลียงบ่หน้า
สวัสดีค่ะ
ข่อยเมื่อย
แลเบิ่นนะ <laughs>